สวัสดีครับ ถ้าได้ยินก็เกมผมเอง ผมทำเองกับมือล้วนๆ ฮ่าฮ่า เอ็กซ์ ดี Congrats ขี้เกียจแก้สมการ รอหนึ่งเที่ยวก่อนดีกว่า ฮ่าฮ่าเฮ้ย อะไรเนี่ย Song by My Own and Asali เดี๋ยวผมเอาเพลง My Own ใส่ตรงนี้ ยังไม่ได้อะไรทำเลยนักนะ อ่าดังมาก โอ้ไม่ ผมไปไหนแล้วเนี่ย เกม difficulty สี่ โอเคอยู่รอบหนึ่ง มา โอ้โดนแรกเลยนัดแรก เกม เห็นไหมผมทำแอนิเมชันเองเห็นหรือเปล่า แอนิเมชันอะเท่ระเบิดอะทำเองกับมือล้วนๆนะ ไม่มี เอ ไอ ผมบอกเลย ให้ระเบิดเลยสภาพเกม What the hell? เอ้ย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  โฮ้ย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  หนีดีกว่า อ๋อเอาเป็นทางเลยเอาเป็นทางเลยหนีก่อนหนีก่อน หนีก้าหนีก้า หนีก้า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  หนีก้าหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเอ้ยเพื่อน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 ใจเย็นได้นะ เหมือนว่าเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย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  บักบักบักแป๊บนะ อ๋อจำได้ผมกดมันไว้ เฮ้ย เกม reset ดี สิ่งที่ผมต้องการเลย ตรงตามความต้องการเว้ย เกม reset ทุกอย่างตรงความต้องการ โอ้ เกมดี เอ้ยติดบั๊ก เก้าห้าหกห้าเอ้ยห้าหกสองเจ็ดแล้วก็ห้าหกสองเก้าจะมีโดนัทมา ใช่ แต่ผมเปิดกินไม่ได้ไง โอ้ shoot โอ้ shoot เปิดปิดนาฬิกา ปิดนาฬิกา ปิดนาฬิกาไอ้โดนัทนี่เห็นไหมโดนัทชูปิดนาฬิกา ปิดนาฬิกา เอิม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 ผมชิปเรียลตี้ละ เออ bye bye นะทุกคน ผมว่าผมว่าเป็นเกมที่ดีมากนะผมว่าเป็นเกมที่ผมภูมิใจมาก bro ว่า sigma แต่ผมว่าไม่มีใครในห้องทำได้หรอกฮ่าฮ่าฮ่า bye bye นะ จี จี.